สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับผมวันที่ 22 กันยายน 67 ครับมานำเสนอแนวทางลาวพัฒนาสู่พี่น้อง FC งวดวันที่ 23 กันยายน 67 ครับพี่น้องเนาะครับตามกันต่อครับผมลาวพัฒนาคลิปนี้ครับผมพบกับสามสาวเด้อครับผมสามสาวทีเด็ดลาวพัฒนาครับผมไม่ว่าจะเป็น พี่ประกายครับผม อาจารย์ผู้และอาจารย์เอปันโชคเด้อครับพี่น้องอาจารย์เอครับผมเพิ่นก็ ถือว่าน่าจะ3หรือ4งวดแล้วครับพี่น้องเนาะ 3-4 งวดติดแล้วครับผม สำหรับเลขประกบคู่ของเพิ่นครับ พี่ประกายกับเลขหลักหน่วยครับพี่น้องเนาะหลักหน่วยบนเดินดีมากครับผม ครับรวมไปถึงอาจารย์ผู้เลขวิ่งก็ถือว่าเดินดีเด้อครับผมเดินดีต่อเนื่องครับผมสามสำนักสามสาวครับผมในคลิปนี้ครับพี่น้อง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับสามสำนักครับผม นำเชียร์ พารวยก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผมไม่ว่าจะเป็น พี่ประกายอาจารย์ผู้และอาจารย์เอครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้ครับ แนวทางลาวพัฒนากับนำเชียร์ พารวยครับผม ครับมา สู่กันต่อรวยกันต่อครับพี่น้องเนาะ23 กันยายน 67สำหรับคลิปนี้ไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้องลาวพัฒนา 3สำนักครับผม เอาครับพี่น้องครับผมสำนักแรกครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาอาจารย์เอปันโชค งวดวันที่ 20 ที่ผ่านมาเด้อครับผม เด่น4แล้วก็มาประกบคู่ให้ 44พร้อมครับพี่น้องเนาะ เข่าบนครับผมเอกออก 64486 อาจารย์เอครับพี่น้องมาเต็มเต็มว่างหันกะเข่า98ครับผม ครับเข่า98แล้วก็เข่า38ครับผมงวดก้อนนั้นอีกครับพี่น้องเนาะ ครับเลขของเพิ่นก็ถือว่า เดินดีต่อเนื่องแล้วครับผม กดติดครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ได้ตัวใดครับพี่น้องอาจารย์เอปันโชค เด่นบนล่าง2กับ3เด้อครับผม2กับ3ครับ2ตัวบนล่างครับผม2 5 2 6 2 7 3 5 3 6 3 7เน้น2 5 2 6 2 7ครับผม เลขติดบนล่าง901ครับผมเลขติดบนล่าง901 2ตัวบนล่าง29 20 21ครับพี่น้อง29 20 21ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผม25 26และ27 นานๆเพิ่นจะมีแบบนี้นะครับผมปกติเพิ่นก็จะให้เก้าคู่ ครับวันนี้เพิ่นก็มาแยกครับพี่น้องเนาะ แยกให้แบบนี้ครับผมครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับทั้งสอง ชุดแบบนี้เคยแยกแบบนี้แล้วมาเข้าทั้งเพียได้ครับพี่น้อง29 20 21ครับ อาจารย์เอครับผม แต่ว่าที่เพิ่นเน้นมี3คู่นี้ครับผม ครับ25 26และ27ต่อมาลาวพัฒนาพี่ประกายครับพี่น้องเนาะ ครับหลัก18นี่ลงล่างได้ครับผมแล้วก็หลักหน่วยบนนี่ก็เข้าที่4ครับผมลูดครับ ลูด4ครับ มาเบิ่งงวดวันที่23 กันยายน 67ครับ ลาวพัฒนาพี่ประกาย10บนครับพี่น้องเนาะ2 3 4เน้นไปที่3กับ4ครับผม หน่วยบนนี่แหละครับผมตัวนี้แหละครับพี่น้องเนาะ รูดก็ว่าได้ครับผม0กับ1รูดครับพี่น้อง0กับ1 2ตัวบน20 30 40 41ครับผม20 30 40 41เน้น40และ41ครับ3ตัวบน840 841ครับ หลักร้อยหรือว่าหลักหน่วยล่างนี่ครับพี่น้องเนาะ7กับ8เน้นไปที่8เด้อครับผมเน้นไปที่8นี่นะครับลาวพัฒนาพี่ประกาย0กับ1ครับพี่น้องเนาะตัวที่เดินดีครับผม ว่าหันเข่าซี่ครับ ครับต่อมาลาวพัฒนาอาจารย์ผู้ครับผม เด่นไม่พลาดคือกันครับผมเด่นไม่พลาดคือกัน วิ่งลูดบนล่าง3กับ4นี่ครับผมเข้าที่4ครับ ประกบคู่4 5ครับพี่น้องเนาะเฉียดไปครับผม งวดนี้ครับผมวิ่งลูด7กับ8ครับผม7กับ8 2ตัวบนล่าง72 73 76 77 82 83 86 87และ88ครับผม นี่ครับตัวเน้นก็สิมี72 73 76 82และ87ครับพี่น้อง ถ้ามาเบิ่ง งวดว่างหันครับพี่น้องนะแต่เป็นงวดว่างหัน ครับ เลขที่มีชนกันบ่ครับพี่น้องเนาะลองไปเบิ่งใส่กัน จะเห็นว่าเลขอาจารย์ผู้ครับผม เพิ่นเด่น มี3กับ4ครับพี่น้องเนาะ หน่วยพี่ประกายก็มี4กับ3คือกัน แล้วก็มาที่อาจารย์เอด้วยครับผม อาจารย์เอก็มี4คือกันครับผมครับแสดงว่า ถ้าเป็นงวดนี้แหละครับพี่น้องเนาะมีตัวชนบ่ครับผมเลขเด่นเราไปเบิ่งนำกัน อาจารย์ผู้ครับผม พี่ประกาย อาจารย์เอ ครับ อาจารย์เอมี2กับ3กับ901ครับผม เพราะว่าผมมีเด่นทั้งสองแบบครับพี่น้องเนาะ นี่รู้สึกว่าจะไปเข้ากับพี่ประกายอยู่ด้วยครับผมอาจารย์เอครับ เพิ่นมี2กับ3แล้วก็มี0กับ1ครับผมขาดแต่เก้าครับพี่น้องเนาะขาดแต่เก้า แต่ว่า ของอาจารย์ผู้นี่ บ่ไปนำกับสองสำนักนี้แล้วครับผมเพิ่นมี7กับ8ครับพี่น้องเนาะ มี7กับ8แต่ว่า ตัวประกบเพิ่นก็ติด2กับ3อยู่ครับผม ติด2กับ3ของ พี่ประกายกับอาจารย์เออยู่ครับผม ก็จะมี72 73 82 83นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ที่ว่าเห็นไป ติดกับเลขเด่นของพี่ประกายกับอาจารย์เออยู่ครับนี่คือการวิเคราะห์ภาพรวม3สำนักเด้อครับพี่น้อง มี2มี3มี7มี8นะครับพี่น้องเนาะ ก็มีอาจจะมีแจมก็จะเป็น0กับ1ครับผม ที่มีชนๆกันครับผม2 3 0 1 7 8ครับผม เดี๋ยวจะมาเทียบอีกหลายๆสำนักครับผมเบิ่งไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนา3สำนัก3สาวครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอพี่ประกายและอาจารย์ผู้ครับผม ครับ เทียบให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้อครับผม จะหน้าเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอก็ถือว่าเดินดีต่อเนื่องครับผมพี่ประกายก็ หลักหน่วยบนเดินดีต่อเนื่อง อาจารย์ผู้เลขวิ่งก็เดินดีครับผมนี่ครับพี่น้อง สามสาวสามสำนักเอาถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผมในงวดวันที่ 23 กันยายน 67 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ